คนริเริ่มก็คือจะว่าไปก็ตัวแม่นี่แหละแม่เป็นคนแนวคิดที่ว่าด้วยตัวแม่เองนี้ ได้เข้าไปร่วมในหน่วยงานต่างๆ เป็นต้นว่าพัฒนาชุมชน หรือ งานพัฒนาสตรีหรือว่างานเกษตรอย่างนี้แม่ก็ได้ไปร่วมหลายๆหน่วยงานแม่ก็ไปร่วมก็ได้ความรู้ตรงนี้มา ไปได้ความรู้ตรงนี้มาก็อย่างธกสเขาก็เข้า มาส่งเสริมตรงนี้ด้วยก็หลายๆหน่วยงานมาประกอบกันแม่ก็เลยได้ความคิดขึ้นมา เนื่องจากว่าเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะทำเพื่อธุรกิจใช่ไหมเราอาจจะทำเพื่อใช้ในชุมชนของเราเราก็เลย
ค่ะ
ถ้าการพัฒนาไปอีกในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับโลโก้เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์นี้มันก็มีค่าใช้จ่ายสูงมันเพิ่มขึ้นเยอะเลยดูแล้วคำนวณดูแล้วเพิ่มขึ้นเยอะอย่างเราทำโลโก้ขึ้นมาซื้อขวดมันซึ่งไม่มีความจำเป็นเพราะว่าเราในพื้นที่ของเราเดี๋ยวนี้พวกน้ำพวกน้ำมันก็เข้ามาขวดตรงนี้มันก็ถ้าเราไม่ได้มาใช้ตรงนี้มันก็ทิ้งไปใช่ไหมมันก็เลย อยู่ที่ว่าชุมชนเรายอมรับว่าแค่นี้เราก็ใช้ได้ไม่เลือกที่จะว่าหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยพวกแม่ก็อยู่ที่ตรงนี้ <laughs> ที่ว่าจะอยู่ไปแต่พัฒนาต่อไปอีกหรือไม่นั้นยังไม่อยากจะคิดเพราะว่าตรงนี้มันก็
อ๋อ
ใช้ได้ในชุมชนของเราแล้ว